ค่ะ ฮัลโหลนัททิว
ฮัลโหลสวัสดีครับผม
ครับผม
สวัสดีครับฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
ค่ะ ได้ยินค่ะชัดเจนเลย
ครับผมก็สวัสดีนะครับพี่พัดใช่ไหมครับแล้วก็แฟนๆทุกคนนะครับผมนัททิวครับ
ครับผมนัททิวนะคะวันนี้นัททิวมาพร้อมกับสายฝนเลยรู้ไหมจ๊ะ
อ๋อฝนตกเหรอครับ
ใช่มันเหมือนกับประมาณว่าแบบเศร้าอ่ะเสียใจจะจากเมืองไทยไปแล้ว <laughs> นัททิว
เป็นการบิวเป็นการบิวครับบิว
<laughs> เหรอคะแหมสั่งฟ้าสั่งฝนได้นะนัททิวนะ
ครับผม
เออยิ่งกว่า <laughs> ยิ่งกว่าเทวดาซะอีกนะคะก็
แต่ว่าคือแฟนๆเขาก็จะชอบแซวกันครับที่กรุงเทพเนี่ยก็เหมือนกันเขาจะบอกว่าโอ้โหผมอ่ะชอบมาพร้อมสายฝน
ค่ะ ค่ะ ว่า อือฮึ
คือบางทีแบบทั้งอาทิตย์ฝนไม่ตกเลยพอวันไหนนัดมีงานปุ๊บตก
ค่ะ
<laughs> อะไรเงี้ย
วันนั้นฝนตกใช่ไหมเออเธอมากับฝนนี่นา
ครับผม
ประมาณนั้นเลยนะคะก็ตอนนี้มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดอันนี้คือซิงเกิลใหม่ของเราแต่เก่าของคนอื่นใช่ไหม
ครับ ใช่แล้วครับเป็นซิงเกิลใหม่ของเรานะครับก็คือเพลงไม่เสียใจที่ได้รักเธอนะครับเวอร์ชันของผมเองแต่ว่าที่ไปเก่าของคนอื่นเพราะว่าเป็น
<laughs> ค่ะ ค่ะ
original จริงๆแล้วเป็นเพลงพี่พัชชาครับ
ของพัชชาเขานั่นเองนะคะคือเดิมทีเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
จะว่าไปแล้วตั้งแต่นัททิวออกจากบ้านมาเนี่ยก็แทบจะไม่ค่อยได้ร้องเพลงของชาวบ้านเลยนะคะร้องเพลงของตัวเอง
ใช่ครับก็จะแต่งใหม่ตลอดคือไม่ได้ทำเพลง cover คือจริงๆเพลง AF กันเองนะศิลปิน AF กันเองก็ไม่ค่อยได้ cover เพลง AF กันเองเหมือนกันแต่ว่าอันนี้ก็เป็นเหมือน โอกาสพิเศษนะครับที่ทำให้กับแฟนๆก็เลยเลือกเพลงที่ศิลปินที่เราชื่นชอบที่มีความหมายดีๆอะไรเงี้ยครับผมให้กับแฟนๆ
อือฮึค่ะ ค่ะ ทำ ไมถึงไม่แต่งเองอะไหนๆก็เราก็แบบว่าแต่งเป็นซิงเกิลส่งท้ายก่อนที่เราจะไปเกาหลีอยู่แล้วอะ
อ๋อก็คือว่าถ้าเป็นตอนนี้ซิงเกิลใหม่เนี่ยจะเป็นซิงเกิลใหม่ที่กำลังจะทำอยู่แล้วแต่ว่าเป็นทางเกาหลีทำไงครับแล้วก็เลย
อ๋อค่ะ
ก็เลยรอว่าซิงเกิลใหม่ก็คือทีเดียวเลยตุ้มเดียวเลยปีหน้าว่าเดี๋ยวจะมีซิงเกิลของเกาหลีนะแต่ว่า
อือฮึ
ปีนี้ของปีนี้เนี่ยที่จะมอบให้กับแฟนๆเนี่ยเอาเป็น cover ดีกว่าคือเพลง cover ก็ไม่ใช่ว่าแบบไม่ดีอย่างเงี้ยครับคือเราก็
อือฮึ
cover ใหม่ทำดนตรีใหม่แล้วก็ตีความใหม่มันก็น่าจะเป็นอะไรดีๆที่ให้แฟนๆได้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็ยิ่งถ้าเกิดจุดประสงค์ของเราคืออยากจะให้แฟนๆของนัททิวอยู่แล้วเนี่ยแน่นอนว่าเขาเป็นแฟนคลับเราก็จริงแต่ว่าผมเชื่อว่าแฟนคลับ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
นัททิวก็ต้องเป็นแฟนคลับ AF ด้วยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นน่าจะได้รู้จักเพลงเพลงนี้มาก่อนหน้านี้แล้วมันก็น่าจะเข้าไปในใจของเขาได้เร็วขึ้นด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเราก็
อืม
plan จะไปเกาหลีแล้วอะไรเงี้ยครับก็เป็นอะไรที่แบบก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีครับ
อือฮึ ไม่มีเวลาโปรโมทว่างั้นเถอะ
เวลาโปรโมทจริงๆก็ไม่ค่อยมีจริงๆคือจริงๆแล้ววันนี้อาจจะไม่ได้โฟนอินด้วยซ้ำถ้าเกิดเป็นคิวงานแรกนะครับผมเพราะว่าคิวงานแรกคือ
ค่ะ
meeting ปล่อยเพลงแล้วก็ไปเกาหลีเลยเงี้ยครับแต่ว่า
อือฮึ ค่ะ อ๋อ
ตอนนี้เนี่ยที่เกาหลีมีคิวแบบว่าต้องเลื่อนอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบมีเวลาทุ่มเทให้กับการโปรโมทได้อีกหน่อย
อ๋อ ก็เลย โอ้รักแฟนคลับมากเลยนะคะ
ครับ
เนาะเพราะว่ามีแต่คนก็บอกว่านัททิวเนี่ยเป็นคนที่ดูแล take care แฟนคลับดีมาก
อ๋อก็ไม่ขนาดนั้นครับก็ทำเท่าที่เราจะทำได้ครับผม
นะคะ เพราะว่าธรรมดาเนี่ยคือแฟนคลับเขาจะเป็นคนดูแลศิลปินนะคะซื้อข้าวซื้อขนมซื้อน้ำซื้ออะไรมาฝากแต่มีนัททิวเนี่ยค่ะซื้อเขาไปฝากเขาเอ๊ะยังไง
อ๋อ
ล้อเล่น
ไม่ใช่ <laughs> เขาก็ยังซื้อเขาเอาแฟนๆก็เป็นคนซื้อแบบอะไรของขวัญอะไรเงี้ยให้กับเราครับแต่ว่าที่ดูแลคงเป็นแง่ที่เราสามารถดูแลได้เช่นก็แบบคอยแบบบอกตารางงานหรืออะไรเงี้ยครับเพราะเรารู้ว่าเขาก็น่าจะอยากมาเจอเราหรืออะไรเงี้ยครับอยู่เรื่อย
ล้อเล่น อือฮะ อืมนะคะก็แปลว่าตอนนี้แฟนคลับกำลังนั่งฟังเราตรึมเลยนะคะ
ๆครับผม
<laughs> ค่ะก็
น่าจะครับ
ทีนี้เรามาถามกันนิดนึงว่าทำไมถึงเลือกเพลงของพัชชาล่ะคะไม่เสียใจที่ได้รักเธอเนี่ยทำไมถึงเลือกเพลงนี้
อย่างที่บอกนะครับผมหนึ่งเลยคือชอบพี่พัชชาอยู่แล้วนะครับแล้วก็
อือฮึ อืมทำไมไม่ขอเขาล่ะ
ตอน อะไรนะฮะ
ทำไมไม่ขอเขาอะ <chuckles>
ขอว่าขอเพลงเหรอครับ
ไม่ชอบเขาไงก็ไปขอเขาไง
อ๋อมันไม่ใช่แบบนั้นสิ
มันไม่ใช่แบบนั้น
ชอบแบบชื่นชมเป็นศิลปินในดวงใจอย่างเงี้ยครับผม
อ่า อ่าจ้ะชอบอะไร
ใช่แล้วก็ชอบผลงานเพลงชอบอะไรเงี้ยแล้วก็พออยากที่จะมีเพลงดีๆให้แฟนๆความหมายดีๆก็ มองดูเพลงในค่ายแล้วก็ชอบเพลงนี้ที่สุดก็เลยเลือกเพลงนี้ครับ
อืมก็สรุปก็คือเราเป็นคนเลือกเอง
Marketing เลือกมาให้จำนวนหนึ่งแล้วก็ผมคัดจากจำนวนนั้นน่ะให้เหลือเพลงเดียวครับ
อ๋อค่ะแล้วมาได้คุณแม็กซ์สรันมาช่วยเป็น
ใช่ครับ
produce ให้ด้วยใช่ปะ
ใช่ครับใช่ครับโปรดิวเซอร์คือพี่แม็กซ์สรันก็เป็นการร่วมงานกันครั้งแรกนะครับผมที่ได้ทำงานกับพี่แม็กซ์สรันก็เป็นความประทับใจที่เกิดขึ้นคือผมไม่เคยร่วมงานกับพี่เขามาก่อนแล้วก็เลยไม่ทราบว่าพี่เขาเป็นคนทำงานแบบไหนแต่ว่า
อืม ใช่ อือฮึ ค่ะ อ๋อฮะ
รู้แค่ว่าพี่เขาเคยทำงานเพลงให้หลายคนใน AF แต่ว่าไม่ใช่เราอะไรเงี้ยครับผมก็
ใช่ อืมนะคะ
พอได้เจอแล้วก็อู้ประทับใจมากเลยครับคือหนึ่งเลยพี่เขาตีโจทย์
ใช่
ของการเรียบเรียงเพลงใหม่ได้แบบ
เนี่ยค่ะ อือฮะ
ถูกใจมากคือของพี่พัชชามันจะเป็นเพลงช้ามากซึ้งมาก
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะเศร้าด้วย
ซึ่งเวลาเอามา เรียบเรียงใหม่เนี่ยมันอาจจะยากนิดนึงถ้าเราต้องการทำให้เป็นมีเดียมและสดใสเงี้ยครับแต่พี่เขาก็ทำได้แล้วก็ตอนเข้าไปอัดเสียงเนี่ยพี่เขาก็ใจดีมากแล้วก็แบบ
อือฮึค่ะ
คือแชร์ความเป็น ตัวของผมเองลงไปในเพลงได้เยอะมากประทับใจมากครับ
ค่ะ คือถ้าเกิดว่าพูดถึงในส่วนของนัททิวเองเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าร่วมงานเนี่ยจะคุ้นเคยกับคุณไก่สุธีแสงสิริชนซะมากกว่าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
จะเป็นเพลงช้าอะไรประมาณเนี้ยนะคะแต่จะมีเพลงเร็วอยู่เพลงนึงนะประมาณกลางๆน้อยกว่ารักมากกว่าชอบอันนั้น
ใช่ครับ ใช่
ใช่ไหม
อ๋อเพลงที่พี่ไก่แต่งคือเพลงเพราะเธอครับถ้าเกิดเร็วๆอะนะฮะ
เออใช่เพราะเธอแต่หมายถึงว่าในส่วนของนัททิวที่ร้องว่าเร็วที่สุด
อ๋อเร็วที่สุดในชีวิตที่เคยร้อง
เร็ว ใช่
ก็คงเป็นน้อยกว่ารักมากกว่าชอบ
ถ้าไม่นับชีแบดนะ <chuckles> ถ้าไม่นับชีแบดนะ
อะไรนะฮะ อ๋อถ้าไม่นับชีแฟชชีแฟนั้นเต้นแบบ <laughs> โอ้โห
โอ้โหแม่เต้นแบบว่าแทบหลุดเลยนะคะ
ไปเลย <laughs> ครับ
คือเคยเจอนัททิวนะคะนัททิวเป็นคนที่ตัวเล็กมาก
เอาจริงเหรอครับ
เออเคยเจอนะคะตอนนั้นเจอที่ชลบุรีค่ะนัททิวเป็นคนตัวเล็กมากเลยนะคะแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าจะสามารถฟิตร่างได้แบบว่าบึกขนาดนี้
อ๋อ ครับ ครับ ครับผมก็ต้องนิดนึงครับนิดนึงเราโตแล้ว
นะ ใช่ไหม <laughs> ก็ตอนนี้เนี่ยนะคะก็คือแน่นอนแล้วแหละว่าจะต้องไปเกาหลีไปอยู่เกาหลีแน่นอนนะคะหลายคนฝากถามมาว่าไปคราวนี้ไปนานไหมนานเท่าไหร่ทำไมถึงต้องแบบว่ามีเพลงส่งท้ายอะไรมากมายขนาดนี้ให้ต้องแบบเศร้าเสียใจร้องไห้โฮกันขนาดนั้น
ครับ
อืม
เพราะว่าคือเวลาเราทำงานเนี่ยครับแผนงานที่ออฟฟิศเนี่ยมันก็จะมาเป็นแบบ
ค่ะ
เป็นเทอมยาวว่าแบบเท่าไหร่นะโดยรวมอะไรเงี้ยซึ่งแบบแผนคราวนี้มาอาจจะยังไม่ได้ confirm เป็นจำนวนวันหรือและเวลาได้ว่าไปเมื่อไหร่กลับวันไหนแต่ว่า
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
เขาก็ประมาณว่าโอ้คราวนี้ต้องเกินครึ่งปีแน่ๆเกิน6 แน่ๆอยู่ในช่วงแบบเนี่ยครึ่งปีเกือบปีหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
อืม อือฮึอือฮึ อือฮึ
ก็คือโปรเจกต์ที่ไทยเราที่ True Fantasia คิดเนี่ยก็จะมีโปรเจกต์ของปีหน้าที่มีนัททิวร่วมอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นแล้ว
อ๋อ
แน่นอนว่าจะได้กลับมาเรื่อยๆแน่นอนแต่ว่าถ้าพูดถึง long term แล้วก็เกือบปีแน่นอนที่จะต้องไปเกาหลีนะครับก็เลย
อืม
โอ้มันนานเหมือนกันนะคือแฟนๆคงแบบตกใจอะคือผมยังตกใจเลยโอ้โหเกือบปีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบทำอะไรให้แฟนๆนิดนึงอะไรเงี้ยครับก่อนไป
เนาะ เนาะ อ๋อก็ทิ้งท้ายไว้แล้วเดี๋ยวกลับมาอีกทีก็ประมาณก็คือต้องหลัง6 เดือนเป็นต้นไปใช่ไหมเราถึงจะได้เห็นนัททิวกลับมามีผลงานในเมืองไทยอีกทีนึงป่ะ หรือว่ายังไม่แน่
อันนี้ยังไม่ confirm ดีกว่าผมยังไม่แน่ใจเรื่องเวลาที่แน่ชัดครับ
อืม เหรอคะแล้วทีเนี้ยก็คือมันก็ต้องถามย้อนไปอะค่ะว่าไปมายังไงคะเราถึงสามารถที่จะไปอยู่ที่นั่นได้ไปเป็นนักร้องแถมเป็นศิลปินเดี่ยวด้วยนะเออมันเออเพราะว่าธรรมดาถ้าเกิดคนไทยไปเนี่ยจะไปเดี่ยวมันจะไม่ค่อยมีอะส่วนใหญ่มันจะเป็น
อ๋อ
band ใช่ป่ะ เออแต่เราไปเป็นเดี่ยวอะ
ใช่ครับ ก็คือจริงๆแล้วเกาหลีเนี่ยเขาก็นิยมเป็นศิลปินกลุ่มกันเหมือนกันก็เลยทำให้แบบโดยส่วนมากแล้วเขาก็จะไปเป็นกลุ่มกันแต่ว่า
ใช่ อือฮะ
ของผมเนี่ยตอนที่ cast คือจุดเริ่มต้นเนี่ยเกิดจาก True Fantasia กับค่าย CJ ENM เกาหลีนะครับผมก็คิดโปรเจกต์ร่วมกันอยากที่จะทำโปรเจกต์เอานักร้องไทยไปเดบิวต์ที่เกาหลีอย่างเงี้ยครับแล้วก็เขาสเปคมาว่าอยากได้เป็นศิลปินเดี่ยวอะไรเงี้ยทุ่มไปเลยคนเดียวเลยโฟกัสคนหนึ่งคนไปเลยอะไรเงี้ย
อือฮึอือฮึอือฮึ อือฮึอือฮึ อืมอืม ค่ะค่ะค่ะ
แล้วก็ตอน cast ก็ได้รับเลือกเงี้ยครับผมก็เลยได้เป็นเราไปเป็นศิลปินเดี่ยวที่นู่นครับ
อือฮึ ค่ะทีนี้กดดันไหมเพราะว่าถ้าพูดถึงแบบว่าโอ้ยที่เกาหลีอะเขาค่อนข้างแบบ คือถ้าเกิดว่าเป็นนักร้องนะบ้านเขาอะจะค่อนข้างได้รับความนิยมกว่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นนักร้องต่างชาติไปเนี่ย เออมันจะต้องแบบเหมือนประมาณว่าเราจะได้การโฟกัสมากเป็นพิเศษ
ก็คือว่ากดดันไหม
<laughs> กดดันไหม เออ
กดดันมากนะครับมากเลยเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นอะไรที่แบบ สิ่งแวดล้อมใหม่การทำงานใหม่วัฒนธรรมใหม่
อือฮึ ค่ะ
ทุกอย่างใหม่แล้วก็เราไม่ได้เกิดมาที่นั่นเรามัน
ค่ะ
ไม่ใช่บ้านเราไงครับ
อือฮะอือฮะ
แล้วก็แบบการทำงานเราก็ไม่รู้ว่าเขาทำงานกันยังไงหรืออะไรยังไงรวมถึง
อือฮะ
กระแสตอบรับที่เกิดขึ้นโดยส่วนมากก็จะเกิดจากคนรุ่นใหม่
อืม อือฮึ
เพราะว่าเราเป็นศิลปินต่างชาติคนรุ่นเก่าก็จะมีทัศนคติอีกแบบนึง
ค่ะใช่ เออ ใช่ๆก็จะมี
แต่ว่าพอคนรุ่นใหม่เขาก็จะแบบเฮ้ยโอเคแบบสนใจ อยากรู้แล้วก็อันนี้คือแบบเป็นสิ่งที่ต้องขอบคุณรุ่นพี่
ค่ะ
ด้วยรุ่นพี่ๆที่ไปเช่นแบบพี่นิชคุณหรืออะไรเงี้ยครับที่
ค่ะ อาใช่
ไปสร้างชื่อเสียงและทำให้เขามีทัศนคติที่ดีต่อคนไทย
อะฮะ
แล้วก็ทำให้เวลาผมไปเนี่ยก็คือเหมือนเขามีทุนเดิมว่าเฮ้ยคนไทยแบบน่ารักนะคนไทยแบบ
อือฮึๆ
สามารถที่จะทำได้เขาชื่นชอบคนไทยอะไรเงี้ยก็เลยเราก็เลยได้ผลพลอยได้ที่ทำให้ออกสตาร์ทได้อย่างสวยงามด้วยอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ แล้วกดดันไหมคะเพราะว่านัททิวจริงๆเป็นคนที่ยิ้มง่ายมากเลยไปที่นั่นยิ้มไม่ค่อยจะได้อะ
ใช่ก็กดดันครับกดดันเหมือนกัน
เนาะ
คือผมเป็นคนเข้าคนง่าย friendly อ่ะแล้วก็เข้าไปนู่นแล้วเขาก็จะแบบเหมือนมี
เอ อใช่
space มีอะไรเงี้ยมี
เออ
วัฒนธรรมของชนชั้นไม่ใช่ชนชั้นของระดับเช่นแบบอาจารย์ลูกศิษย์
เออ
เจ้านายลูกน้องคือจะห่างอะไรเงี้ยครับมันก็
เออ เออ
ทำให้เราแบบต้องปรับตัวนิดนึงแต่ว่ามันก็ไม่ยากเกินความสามารถที่จะปรับตัวครับแล้วก็ทำได้
เนาะ แล้วกลัวจะติดเป็นนิสัยไหมกลับมาเมืองไทยไม่ยิ้มเงี้ยกลัวแฟนคลับเขาจะงอนอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ
ผมว่าไม่น่าจะติดเป็นนิสัยผมว่าผมน่าจะยิ่งเก็บกดมากกว่าถ้าอยู่นู่นเราไม่ได้ยิ้มกลับมาคงยิ้มร่า
เออ
<laughs> เพราะแฟนๆก็คงเห็นอยู่แล้วอะครับว่าแบบว่าเออแบบ
แฟนก็คงแปลกใจไปเลยอะไรเงี้ยเออ
แบบสุดสุดที่เต็มที่ไปเลยอะไรเงี้ย
<laughs> ยิ้มประมาณนั้นแล้วเรื่องต้องเรื่องเต้นนี่ก็คือหายห่วงแล้ว
เออ <laughs> ไม่ถึงกับหายห่วงก็คือต้อง train ทุกครั้งนะครับเวลาที่จะออกงานหรือมีเพลงใหม่ใช่
เนาะ ถามจริงอะเป็นคนเต้นเก่งไหมเพราะว่าพี่ไม่เคยเห็นนัททิวเต้นอะ
อ๋อเป็นคนเต้นเก่งไหมไม่ได้เป็นคนเต้นเก่งครับแต่ว่าเป็นคนที่ไม่ได้มีทัศนคติที่ไม่ดีหรือปิดลับการเต้น
เออเพราะว่า เออฮะเออฮะ
ก็ถ้าเกิดต้องเต้นหรืออะไรเงี้ยก็เปิดรับเรียนรู้ได้แล้วก็ซ้อมเยอะๆผมว่าเราสามารถทำได้ครับ
เออฮะเออฮะเออฮะ เพราะเห็นแบบเต้นสะบัดเลยชีแบด
ทีแรกก็เต้นตามที่เห็นนะครับใน MV หรือตามโชว์ต่างๆก็เมืองคนไทยไม่ค่อยได้เห็นผมเต้นเท่าไหร่เพราะเพลงส่วนใหญ่ไม่
เออ ใช่ๆไม่ค่อยเห็นเต้นเพราะส่วนใหญ่จะร้องเพลงแบบช้าๆอะไรประมาณนี้ใช่เปล่า
ใช่
อือฮึ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ แล้วทีนี้ก็คือไปเนี่ยเมื่อตะกี้บอกก่อนหน้าเนี้ยบอกแล้วว่าเฮ้ยเราจะมีเพลงมี project อะไรที่นั่นแล้วก็แบบว่าจะทีเดียวตู้มเลยเนี่ยก็หมายความว่าจะมีภาคภาษาไทยหรือว่าจะส่งมาเป็นเกาหลีคะ
หมายถึงเพลงที่กำลังจะออกเหรอครับ
ใช่ๆๆ
เป็นเพลงเกาหลีครับเป็นเพลงเกาหลีครับ
เกาหลีก็คือส่งมาเมืองไทยก็เป็นภาษาเกาหลีเหมือนกันเหมือน She Bad เงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เออ นะคะโอ๊ยน่าติดตามค่ะ
ครับครับผม
แล้วตอนนี้ก็คือถ้าเกิดเราไปนี่เราไปคนเดียวหรือเปล่าหรือว่าไปกี่คน
ถ้าศิลปินก็คือไปคนเดียวครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นในแง่ทีมงานก็อาจจะมีคนไปด้วยไปแบบไปคอยดูแลไปอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อือฮึไปคราวนี้ก็คือมี project ที่เป็นเพลงอย่างเดียวเหรอคะไม่มีแบบละครรับเชิญอะไรอย่างงี้ไม่มีแล้วใช่ไหมเพราะไปคราวที่แล้วมีอะ
อ๋อคราวนี้เป็นเพลงครับอาจจะคือเวลาไปเนี่ยจะค่อนโฟกัสไปทีละอย่างอะไรเงี้ยครับก็อย่างครั้งที่แล้วไปเพื่อซีรีส์ก็คือแบบโฟกัสซีรีส์อันนี้ไปเพื่อเพลงก็จะโฟกัสเพลงครับ
อ๋อ อืมนะคะก็ติดตามกันแล้วกันนะคะแล้วถ้าเกิดว่าตอนนี้คือเพลงเราออกเป็นซิงเกิลอย่างเดียวแต่ไม่มี MV เหรอคะหรือว่าไงหรือจะมีเปล่า
เพลงไม่เสียใจที่ได้รักเธอมีมิวสิกวิดีโอแล้วครับเข้าไปดูได้ใน
ค่ะ
YouTube นะครับก็ของ
ค่ะ
AF เนี่ยแหละครับผม Official นะครับก็
ค่ะ
เข้าไปดูได้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วก็เป็นภาพบรรยากาศงาน fan meeting ที่เพิ่งจัดขึ้นไปนะครับมา
อือฮึ
ตัดต่อรวมกันเป็นมิวสิกวิดีโอครับ
ค่ะก็เพิ่งจะมีคอนเสิร์ตไปด้วยใช่ไหมเมื่อประมาณสักวันที่26 ตุลาใช่ปะเป็นไงบ้างคะวันนั้นเสีย
ใช่ ครับก็เป็น fan meeting
น้ำตาไหมอะ
เสียครับ ก็รื้นรื้นเขาเรียกรื้น
โอ้น้ำตารื้นๆเลยเหรอคะแฟนคลับทำอะไรให้เรารู้สึกว่าเราแบบปลื้มปิติแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหมันเศร้าอ่ะมันจะไปอ่ะ เออมันต้องห่างแฟนคลับนานมากเลย
ก็ในวันนั้นคือเขาทำเซอร์ไพรส์ครับ คือปกติแล้วเนี่ย
เหรอ
เวลามีเซอร์ไพรส์อะไรสักอย่างหนึ่งที่แฟนๆจะทำให้อ่ะ
อือฮึอือฮึ ค่ะ
ชอบหลุด <laughs> คือต้องมีคนมาบอกผมอ่ะ
ฮะ
ไม่ว่าด้วยอะไรสักอย่างจะชอบหลุดจะเป็นคนใกล้ตัวหรือใครหลุดอะไรสักอย่างเนี่ยมันทำให้ผมแบบรู้ก่อนอ่ะก็แล้วก็จะไม่เซอร์ไพรส์แต่วันนั้นเป็นวันที่แบบไม่มีใครหลุดเลยฮะ
เหรอ เออ อ๋อเหรอ อือฮึ
ทุกคนแบบว่า
ค่ะ
เก็บงำเป็นความลับอย่างดี
เหรอ
เป็นเซอร์ไพรส์ว่าแบบบนเวทีเนี้ยก็แบบในท่อนหนึ่งของเพลงเพราะเธอเพลงผมเอง
ค่ะ ค่ะ
เขาก็แบบว่าหยิบแบบทำเป็นโปรเจกต์เนี้ยครับบน
อะฮะ
ถือทุกคนชูป้ายลองเข้าไปดูในมิวสิกวิดีโอได้จะเห็นภาพนั้น
ค่ะ
ทุกคนจะชูป้ายว่าแบบรักเราอะไรอย่างเงี้ยครับ 1,994 วันแล้วที่ฉันรักเธอนู่นนี่นั่น
อะฮะ โอ
ผมก็แบ้บโอ้ยซึ้งแบบซึ้งรื้นเลยทีเดียว
ตายแล้ว <chuckles> เหมือนไม่อยากแบบพอเห็นปั๊บแล้วรู้สึกไม่อยากไปแล้วใจแป้วเลยใช่เปล่า
โอ้รู้สึกแบบเฮ้ยเอ้ยแต่ผมมองกลับกันคือไม่ถึงกับไม่อยากไปแต่กลายเป็นว่าเรากล้าที่จะไปมากขึ้นเมื่อก่อนเราจะกลัวการไปทุกครั้งเลยแต่ว่าพอเราเห็นภาพเนี้ยมันทำให้เหมือนแบบ
อะฮะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ อือฮึ
เหมือนเติมพลังให้เราจนแบบเอาวะอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ
ลุยเลยแบบลุยไปมันไม่มีอะไรเสียหายทำได้คือดีทำไม่ได้ก็มีกำลังใจอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วก็สู้เต็มที่ได้เลย
อะฮะ ค่ะ อือฮึมันก็เลยทำให้รู้สึกว่า <tsk> เราต้องทำให้ดีที่สุดให้แฟนคลับแบบว่าภูมิใจในตัวเราว่างั้นเถอะใช่ไหม
ใช่ ด้วยใช่ครับ ใช่ครับ
อืมนะคะโอ๊ยเวลามีน้อยมากเลยแต่พี่มีคำถามเยอะมากเลยนะที่พี่เตรียมไว้เยอะมาก
<laughs>
นะคะอาเดี๋ยวฝากหน่อยหนึ่งก่อนก็แล้วกัน
ครับผมก็เป็นว่าฝากเพลงไม่เสียใจที่ได้รักเธอนะครับ ตอนนี้มีให้ดาวน์โหลดแล้วด้วยที่
ค่ะ
www.truemusic.com นะครับ หรือว่าโทรไปที่
ค่ะ
2222 นะครับ โทรออกแล้วก็ขอเพลงไม่เสียใจที่ได้รักเธอได้เลยนะครับผมก็แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะติดตามผลงานของผมนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ก็ แนะนำให้ follow Twitter หรือ Instagram นะครับ @natthew nat_thew ครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ
ค่ะ ค่ะไหนๆก็จะไปเกาหลีแล้วเนี่ยภาษาไปถึงไหนแล้วเอ่ย
ภาษาเหรอครับอยู่ในช่วงแบบ beginner ครับเพิ่งแบบเริ่มต้นอยู่บุ๊ก2เองครับผมก็แต่ว่าก็คือการทำงานในแง่ที่เป็นการทำงานแบบ
ค่ะ เนาะ
recording หรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าอ่านออกเขียนได้
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ถ้าทำการบ้านดีๆสามารถจำ dialogue เหมือนซีรีส์ที่ผ่านมาเงี้ยครับ
อือฮึ
ได้แต่ว่า
อือฮึ
ถ้าเกิดเป็นการสนทนาแบบสัมภาษณ์ interview แบบว่าสดๆเลยเนี่ยอาจจะมีปัญหานิดนึงเพราะว่าเรายังไม่ได้
ค่ะ
conversation ที่ advanced นะครับก็จะเป็นแบบ
อ๋อ
อะไรเป็นประโยค basic ฟังออกเป็นคำๆหรืออะไรประมาณนี้แต่ว่าที่บอกก็คือมันเพียงพอสำหรับการทำงาน recording แล้วตอนนี้ก็ค่อยๆพัฒนาต่อไปครับผม
อือฮึ งั้นพี่ขอสักประโยคให้กับแฟนคลับหน่อยสิ
ให้กับแฟนคลับครับก็คือประโยคถ้าเกิดประโยคที่พูดแบบประจำเลยนะครับก็จะเป็น안녕하세요 나튜입니다 잘 부탁드립니다 감사합니다แล้วก็อันนี้คือประโยคนั้นนะแปลว่าแบบสวัสดีครับผมนัททิวนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับขอบคุณมากแล้วก็ถ้าประโยคที่คุยกับแฟนคลับแน่นอนว่าขอบคุณก็คือแบบ감사합니다ถ้าขอบคุณจริงๆมากๆเลยก็จะแบบ진짜
ค่ะ ค่ะ
감사합니다ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็
อือฮึ
อีกประโยคนึงสมมุติว่าถ้าเกิดจะพูดกับแฟนๆอาจจะแบบไม่ใช่แฟนคลับที่แบบเจอกันประจำหรือว่าแฟนๆโดยทั่วไปก็อาจจะบอกว่าแบบว่า응원해주세요 감사합니다แปลว่าขอกำลังใจเยอะๆนะครับขอบคุณครับอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ อืมนะคะอุ้ยได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยสำเนียงก็เริ่มจะไปละ
อ๋อสำเนียงโอ้สำเนียงผมฝึกเยอะครับคนแบบ train เยอะเลย
เนาะสำเนียงอะไรก็จะไปแล้วนะคะก็ถือว่าโอ้โหต้องมีการปรับตัวมีการฝึกนานมากพอสมควรเหนื่อยไหม อืม
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยครับแต่ว่าไหวครับ
มันแตกต่างจากการที่เราเป็นศิลปินเมืองไทยยังไง
อะไรนะฮะ
มันแตกต่างจากการที่เราเป็นศิลปินในเมืองไทยยังไงบ้างคะ
โอ้มันแตกต่างไหมก็ จริงๆแล้วคือการทำงานคล้ายกันนะครับผม
ค่ะ
แต่ว่าถ้าคือแตกต่างคงเป็นเรื่องวัฒนธรรมเฉยๆฮะว่าแบบวัฒนธรรมการทำงานเขาเป็นแบบไหนหรืออะไรเงี้ยครับแต่ว่ารูปแบบของงานก็คืออาชีพ
อืม
นักร้องเหมือนกันเงี้ยครับก็ step การทำงานก็เหมือนกัน
ค่ะ อืมนะคะก็เป็นว่าใครที่ติดตามนัททิวอย่าลืมติดตามต่อเนื่องกันละกันเพราะว่าเดี๋ยวเขาไปที่เกาหลีเนี่ยเออถ้าเกิดไปแล้วเพื่อนๆหรือว่าแฟนคลับแค่ติดตามเรายังไงอะให้แบบว่าใกล้ชิดที่สุดแล้วก็สามารถส่งกำลังใจเราไปถึงเราได้อะ
ครับ ก็อย่างที่บอกนะครับก็ให้ follow ใน Twitter หรือ Instagram แล้วกันครับผมแล้วก็โดยส่วนของทางค่ายที่เมืองไทยคือ
อืมนะคะ
True Fan Asia เนี่ยก็เวลามีอะไรเขาก็จะอัปเดตผ่านทาง
ค่ะ
www.truemusic บ้างหรือว่า AF Channel บ้างอยู่แล้วก็ติดตามได้หลายช่องทางครับผม
มีชื่อเป็นชื่อเกาหลีไหมคะอยู่ที่นู่น
ชื่อ Natthew นี่แหละครับผมใช้ชื่อนัททิวเลยใช่ครับใช่
นัททิวเลย นัททิวเลยใช่ไหมอ๋อนะคะแล้วเวลาที่แฟนคลับเกาหลีเขาเรียกอะไรนัททิวอย่างเงี้ยเหรอหรือเรียกไง
ก็เรียก Natthew ก็เรียก Natthew ครับ
<laughs> นัททิวนะคะ
ใช่ใช่
<laughs> แล้วมีคนถามก็บอกว่าไปเกาหลีคราวที่แล้วเนี่ยนะคะไปได้ไม่นานกลับมานี่หน้าหล่อขึ้นเลย มีหลายๆคนก็บอกว่าเออวันหน้าหล่อขึ้นเลยนะคะศัลยกรรมมาเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไปเกาหลีทำไมหล่อขึ้น
จริงเหรอครับ อ๋อ อ๋อ อ๋อครับก็บอกเลยว่าไม่ได้ศัลยกรรมนะครับผมเป็นหน้าเดิมหน้าเดิมแรกเริ่มเดิมทีอยู่แล้วนะครับก็หลายคนบอกแล้วก็มักจะหาเรื่องผมอยู่เสมอนะครับก็บอกเลยว่า
เออ นะ นะคะ อือฮึ อือฮึ
มาจับได้ทางหน้า
จับได้ทั้งหน้าเลยค่ะ
นะครับ ใช่มาเขย่าได้อะไรได้หมดแล้วก็กล้าให้แบบเอ็กซเรย์ดูเลยว่ามีอะไรที่ไม่ใช่กระดูกบ้าง
ถ้าเกิด ถ้าถ้าเกิดว่าคราวหน้านัททิวมาแล้วหน้าตูมขึ้นเนี่ยนัททิวไปศัลยกรรมมาแน่นอนเพราะว่านัททิวกินกิมจิเยอะ
ครับ นะอ๋อกิมจิครับกิมจิกินไม่ได้เผ็ดครับกินเผ็ดไม่ได้
อ๋อกินเผ็ดไม่ได้ใช่ไหมอ๋อนะ
ครับผม ใช่ใช่ใช่แต่ว่าก็คือแบบว่าพยายามฝึกอยู่เพราะว่าอาหารเกาหลีก็มีเผ็ดเผ็ดเยอะอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าถ้าหน้าอูมขึ้นนี่เพราะอ้วนอย่างเดียวแล้วครับไม่มีสาเหตุอื่น
อืมค่ะ ค่ะ นั่นแหละไปศัลยกรรมมาด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งนะโอมขึ้น
ครับ
ยังไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะนัททิว
ครับผม ครับ
ส่งท้ายนิดนึงค่ะส่งท้ายอีกรอบนึง
ครับผมก็เอาเป็นว่านะครับผมนัททิวนะครับก็อยากจะขอขอบคุณแฟนๆมากๆนะครับผมที่ให้การสนับสนุนผมมาโดยตลอดนะครับยังไงก็ล่าสุดนี้นะครับฝากเพลงไม่เสียใจที่ได้รักเธอด้วยนะครับแล้วก็สำหรับซิงเกิลเพลงใหม่ๆที่เกาหลีที่กำลังจะทำนี่ก็พอออกมาแล้วอย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจแล้วก็ อย่าลืมติดตามผลงานของผมต่อๆไปด้วยว่ามีอะไรบ้างแล้วกันครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะจ๊ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีค่ะก็